ไอ้เพิร์ดนี่ไอ้แฟนกูไอ้เพิร์ดสอนแม่น้ำให้ก็ได้นะเผอรรักไอนะแต่ไอยย้เป็นแฟนแทนอยู่นะไอ้ก็รู้สึกเหมือนเราไม่ใช่หรอ มึงอยู่นี่ปะวะนี่เรากำลังทำผิดอยู่ใช่ไหมเพิร์ดไอท้องล้วไอ้บอกแทนหรือยังอะงั้นเดี๋ยวเราจัดการเองฝากเอาไว้ในใจเธอให้จดจำคนหนึ่งจำคน ที่เธอเคยผูกพันเพราะฉันจะคอยติดตาไปกับตัวเธอนั้นจนถึงวันที่เธอมามึงปล่อยวางมั้งเหรอวะไอ้เขาไปสบายแนละ้วมึงคิดว่าคนฆ่าตัวตายเขาไปสบายว่รวะแต่กูต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้เฮียตัวไหนที่ทำให้ไอ้ฆ่าตัวตายตอนให้มึงรู้ว่ามันเป็นใครอะ แล้วมึงจะทำไรได้วะกูจะฆ่ามันึงยอมรับดิวะเฮ้ยไอ้เฮียน,นี่แม่งโคตรหน้าด้านเลยเนาะกูรู้กูเป็นเพื่อนไอ้เฮียขอโทษ ลูกด้วยนะเพื่อนฝากเอาไว้ในายเธอให้เธอ,อรับไออุ่นพรนี้ i